ที่ Morying Clinic เอามาแล้ว RADIESSE ตื่นเต้นมาก ตัวแรกมาปุ๊บ ขอมาฉีดก่อนใครเลย ผิวเราจะได้แบบดูเด็กดูดี ดูคอลลาเจนเต็มๆนะคะ เปิดปีใหม่มานะคะ ต้องมาดูแลความสวยกันเลย วันนี้ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ ที่ Morying Clinic เอามาแล้ว RADIESSE ตัวนี้นะคะก็เป็น 1 ใน 5 Product ใหม่เนาะของตัวใหม่คือตื่นเต้นมากๆ ตัวแรกมาปุ๊บ ขอมาฉีดก่อนใครเลย คือผิวเราจะได้แบบดูเด็กดูดี ดูคอลลาเจนเต็มๆนะคะ รับรองว่าผิวเด็ก healthy แน่นอน
RADIESSE คือแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์เวลาเราฉีดเข้าไปในร่างกายแล้วอ่ะจะไปกระตุ้นทำให้ร่างกายเกิดการสร้างคอลลาเจน ทั้งคอลลาเจน type 1 นะคะ แล้วก็คอลลาเจน type 3 ไปกระตุ้นทำให้เกิดการสร้างอิลาสตินด้วย เพราะฉะนั้นผิวมันจะฟูขึ้น ผิวมันจะยกกระชับขึ้น ที่สำคัญมีฤทธิ์ในการเติมเต็มร่วมด้วย
คือเป็นอะไรที่แบบกระตุ้นคอลลาเจนเข้าไปข้างในแบบเส้นใยคอลลาเจนแบบสุดๆไปเลย คือแบบฟิลเลอร์แล้วจะขาด RADIESSE ไม่ได้ค่ะ